สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง คนมีบุญ มีลักษณะอย่างไร เราสามารถทำให้ตัวเองเป็นผู้มีบุญได้นะ อย่างแรกเลย เราก็มาดูที่ทานนะ ผู้มีบุญจะเป็นผู้มีทานบารมีนะ มีทานบารมีหมายความว่าเป็นผู้ที่ชอบเสียสละ เป็นผู้ที่ช่วยเหลือผู้อื่น เป็นผู้ที่มีจาคะ ก็คือมีความเสียสละไม่ตระหนี่ถี่เหนียวนะคะ ชอบช่วยเหลือประโยชน์ส่วนรวม ยกตัวอย่างเช่น เป็นผู้ชอบช่วยเหลือผู้ที่ด้อยฐานะกว่านะ ให้ทรัพย์เป็นทาน หรือช่วยเหลือเอ่อการทำสาธารณประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างถนน การปลูกป่านะคะ การสร้างทางน้ำให้กับส่วนรวมนะคะ ให้กับเกษตรกร หรือว่าการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่น มีเครื่องกีดขวางบนถนน แล้วก็เอาเครื่องกีดขวางนั้นออก หรืออาจจะมีของมีคม เช่นตะปูที่หล่นอยู่บนถนนอย่างเงี้ยก็เก็บออกอะไรเงี้ย จะมีนิสัยชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ แล้วก็บางคนไม่มีทรัพย์ก็จะมีนิสัยช่วยเหลือโดยการเอาแรงกายไปช่วยนะ เอาแรงกายเป็นทานอย่างเงี้ยนะ บางคนก็ช่วยเหลือโดยการนำเสนอแนวทางหรือข้อข้อคิดเห็นต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างเงี้ยออกความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือลักษณะของของผู้มีบุญขั้นต้นก็คือเรื่องของการให้ทานเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นทำประโยชน์เพื่อสังคมนะคะ แล้วก็อันต่อมาก็คือในเรื่องของศีลนะ คนที่มีบุญเนี่ยจะเป็นผู้มีศีลนะ เป็นผู้ที่มีศีลพร้อมนะคะ เป็นผู้ที่มีศีลพร้อมหมายถึงว่าเป็นศีลที่ตั้งใจจากภายในนะ ตั้งใจที่จะไม่เบียดเบียนชีวิตคนอื่น ไม่ทำร้ายผู้อื่น ให้เสียชีวิตและทรัพย์สินนะคะ ไม่ ไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้เสียชีวิตและทรัพย์สินนะ เกิดจากความตั้งใจจากข้างในเลยนะคะ ในศีลเนี่ยมันก็จะมีหิริโอตตัปปะก็คือความเกรงกลัวความละอายต่อบาปนะคะ ก็จะไม่กล้าทำบาปนะคะ ในศีลก็จะมีความเมตตากรุณาอยู่ในนั้นนะคะ เพราะว่าการที่เรา รักคนอื่นเสมอตนรักตนเสมอผู้อื่นเนี่ยก็คือการที่จะไม่กล้าทำร้ายผู้อื่นให้เสียชีวิตและทรัพย์สินหรือไม่เบียดเบียนคนอื่นนะแม้แม้กระทั่งชีวิตหรือทรัพย์สินนะอันนี้คือศีลที่ที่เกิดจากข้างในเลยการรักษาใจให้ตัวเองเนี่ย มีความละอายมีความเกรงกลัวต่อบาปไม่กระทำบาปนะไม่สร้างบาปกรรมเพิ่มอันนี้คือ คนที่มีศีลนะหลายคนเข้าใจว่าการมีศีลเนี่ยจะต้องไปรับกับพระ ไม่ใช่นะจริงๆไม่ใช่การมีศีลเนี่ยเราสามารถกำหนดจิตตั้งเจตนารักษาศีลได้เองเลยบางคนคิดว่า ตัวเอง เอ่อ ค้าขายหรือทำงานในระหว่างวันบางทีมันก็ต้องมีการพูด เชื้อเชิญที่เกินคำพูดไปบ้างอะไรเงี้ย คืออันนั้นคือคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจว่าการรักษาศีลเนี่ยต้องทำยังไงนะคะการรักษาศีลเนี่ย อาจจะทำในช่วงระยะเวลาที่เรานอนพักผ่อนก็ได้หรือการฝึกรักษาศีล เป็นช่วงระยะเวลาอาจจะเป็นสามชั่วโมงหกชั่วโมงแปดชั่วโมงสิบสองชั่วโมง พอเราทำต่อเนื่องเนี่ยจิตก็จะเริ่ม รักษาศีลได้เองอัตโนมัติแล้วก็จะต่อเนื่องนะจนครบหนึ่งวันเลยแล้วทีนี้ก็จะเป็นสองวันสามวันเป็นเดือนก็จะต่อเนื่องไปเมื่อเรารักษาศีล ในระยะหนึ่งศีลก็จะรักษาเรานะคะการ ตั้งจิตเจตนารักษาศีลเนี่ย เป็นช่วงระยะเวลาเนี่ยเราก็กำหนดว่า เราตั้งใจ เจตนารักษาศีลห้าภายในระยะเวลา ที่เรานอนหลับพักผ่อนนะ เริ่มตั้งแต่เราเข้านอนจนกระทั่งตื่นเช้าแล้วเลิกกันอันนี้ก็คือการรักษาศีลผู้ที่มีบุญนะ หรือผู้ที่มีปัญญา ก็จะดำเนินชีวิตโดยมีหลักยึดคือมรรคแปดเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะดำรงตนอยู่ในมรรคแปดนะคะเราสามารถตรวจสอบเราเองได้นะ มรรคแปดเนี่ย ก็จะมีสัมมา ทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธินะคะ ทีนี้เนี่ยการเริ่มต้นเนี่ยจะต้องมีสัมมาสมาธิก่อน การเริ่มต้นในการดำเนินชีวิตอยู่บนแนวทาง ของการปฏิบัติเพื่อการพ้นทุกข์หรือว่ามรรคแปดเนี่ย จะเริ่มต้นข้อที่แปดก่อนนะข้อที่แปดคือสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิจะเกิดได้ เราจะต้องมี กำลังสมถะก่อน กำลังสมถะจะมีได้นี่เราจะต้อง ภาวนาพุทโธก่อน เริ่มเลยนะคะ ในส่วนของ น้อยจะพูดย้อนไปนะคะ การดูว่า ผู้มีบุญเนี่ยต้องเป็นยังไง เราต้องดูว่าหนึ่งเขามีทาน พอเขามีทานเนี่ย เขาก็จะมีการเสียสละ มีการช่วยเหลือ จิตใจเขาก็จะมีความเมตตากรุณา นะ เมื่อจิตใจมีความเมตตากรุณา จิตใจก็จะอ่อนโยน จิตใจก็จะอ่อนโยนนะ เพราะว่ามีการแบ่งปัน มีน้ำใจ มีจาคะ มีความเสียสละให้กับผู้อื่นและส่วนรวม หลังจากนั้น จิตใจก็มีศีลนะ จิตใจก็มีศีล ในศีลน่ะจะมีความเมตตากรุณาอยู่ในตัวอยู่แล้ว เพราะในศีลเนี่ยจะเป็นผู้ไม่เบียดเบียนชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่นนะคะ ในศีลก็จะมีความเมตตากรุณาเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นเป็นข้อห้าม ให้เรา ไม่ทำบาป นะ ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น มันก็จะมีความเมตตา ขึ้นมาเป็นลำดับนะ ขึ้นมาเป็นลำดับจากทาน ก็มาที่ศีล ก็มีความเมตตาขึ้นมาเป็นลำดับ ทีนี้ เมื่อเรามีทานมีศีล แล้วเรามีภาวนา มีภาวนาเพื่ออะไร เพื่อให้เรามีกำลังสมถะ ก็คือกำลังความสงบ มีกำลังสมถะมากขึ้นนะ เราก็จะมีกำลังสมาธิมากขึ้น มีกำลังสมาธิมากขึ้น จิตก็มีสมาธิ จิตมีสมาธิก็คือจิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเป็นอุเบกขา อารมณ์อันเป็นอุเบกขาก็คืออารมณ์ที่ไม่มีความรู้สึกไม่พอใจกับความรู้สึกพอใจเข้ามาอยู่ในนั้น เมื่อเรามีสมาธิ ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเป็นอุเบกขา ก็คืออยู่ในความว่าง นั่นแหละเขาเรียกว่าสัมมาสมาธินะ เมื่อเรามีสัมมาสมาธิ ก็คือมรรค ข้อที่แปดนะ เมื่อเรามีสัมมาสมาธิ เราจะมีกำลังสติมากขึ้น นะ เมื่อเรามีกำลังสติมากขึ้น ก็คือสัมมาสติ มีสติรู้อยู่ในปัจจุบัน รู้อยู่ในความว่างที่ไม่มีอารมณ์มาเกี่ยวข้อง ก็คือเอกคตารมณ์นะคะ ก็เป็นมรรคข้อเจ็ดนะ มีสัมมา สมาธิ มีสัมมาสติ เมื่อมีสัมมาสมาธิ มีสัมมาสติเกิดขึ้น ปัญญาก็จะเห็น สิ่งที่เกิดขึ้น ตามความเป็นจริง ปัญญาก็จะเห็นอนิจจังอนัตตา จะเห็นความเกิดดับเกิดดับ จะเห็นความคิดที่มันเกิดที่มันดับนะคะ ปัญญาเห็นความคิดเกิดความคิดดับเห็นอนิจจังอนัตตานะ เห็นอริยสัจสี่นะ อันนั้นก็คือปัญญาเห็น ความจริงของธรรมชาติ เขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ นะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีสัมมาสมาธิ เป็นมรรคข้อแปด ก็มีสัมมาสติเป็นมรรคข้อเจ็ด แล้วก็จะไปเห็น ความเป็นอนิจจัง ความเป็นอนัตตา ที่เราเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิคือการเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามเป็นจริง นะคะ เห็นอนิจจัง เห็นอนัตตา เห็นอริยสัจสี่ ก็เป็นสัมมาทิฏฐิ ก็คือมรรคข้อแรก เมื่อเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วนะ ปัญญาก็จะมีกำลังมาก ปัญญา จะสอนจิต สอนให้จิต รู้ว่าอะไรควร อะไรไม่ควร ก็คือเป็นสัมมาสังกัปโป นะ คิดถูก คิด คิดได้ว่า อันนี้ควร อันนี้ไม่ควร นะ เป็นสัมมาสังกัปโป ก็เป็นมรรคข้อที่สอง ถูกไหมฮะ สัมมาทิฏฐิข้อหนึ่ง สัมมาสังกัปโปข้อที่สอง แล้วเมื่อคิดถูก มีสติอยู่ด้วย มีปัญญาอยู่ด้วย เวลาพูด ก็จะพูดถูกนะ ก็จะพูดถูกคือพูดไม่เบียดเบียนคนอื่น พูดไม่เบียดเบียนตัวเอง พูดอย่างมีสัมมาวาจา นะคะ พูดอย่างเป็นกลางๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมรรคข้อสามนะ เมื่อพูด อย่างเป็นสัมมาวาจาแล้ว ก็จะทำ อย่างเป็นสัมมากัมมันโต ก็คือทำโดยไม่เบียดเบียนคนอื่น ทำโดยไม่เบียดเบียนตัวเอง ทำอยู่ในทางที่ควรทำ และก็รู้ว่าอะไรไม่ควรทำ นะคะ มีสติรู้ว่าอะไรควรพูด อะไรไม่ควรพูด อะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำนะคะ แล้วก็ เมื่อทำแล้วนะ ก็จะ ทำอาชีพที่สุจริต นะคะ เป็นอาชีพที่รู้ว่า ไม่เป็นอาชีพที่ ผิดกฎหมาย เป็นอาชีพที่ ถูกกฎหมาย เป็นอาชีพที่สุจริต เป็นไปเพื่อการเลี้ยงดูครอบครัว เลี้ยงดูตัวเอง อันนี้ก็จะเป็นสัมมาอาชีโวนะคะ เมื่อมีสมาธิเมื่อมีสติ เมื่อเห็นตามจริงในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีความพยายามนะ มีความพยายามหรือว่าสัมมาวายาโม มีความพยายามอย่างถูกต้องที่จะป้องกันไม่ให้อกุศลเกิดขึ้นในใจ ป้องกันไม่ให้ความคิดที่ไม่ดี ป้องกันไม่ให้อารมณ์ที่ไม่ดีเข้ามารบกวนจิตใจนะ จะรู้วิธีป้องกันนะ และรู้ว่าสิ่งที่มันค้างคาในใจอยู่เนี่ย อารมณ์ที่มันคล้องอยู่ในใจเราเนี่ย จะค่อยๆขัดเกลาออกนะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เครียดแค้น อารมณ์น้อยใจ อารมณ์หมั่นไส้ หรืออารมณ์หึงหวง หรืออารมณ์ที่มีความเศร้าหมอง จมทุกข์นะ ก็จะหาวิธีการที่จะทำอย่างไรให้อารมณ์เหล่านั้นน่ะหลุดออกจากใจ จะละอารมณ์อย่างไร ก็จะมีความพยายามตรงนี้เกิดขึ้น และนอกเหนือจากนี้ก็จะมีความพยายามในการสร้างกุศลนะ สร้างจิตให้เป็นกุศล เพื่อให้จิตขาวรอบ เพื่อให้จิตนี้เบา สว่างสะอาดสงบนะคะ และสุดท้ายเนี่ยก็จะพยายามรักษาจิต เพื่อยกจิตให้สูงขึ้น และทั้งหมดนี้คือมรรคมีองค์แปด และผู้ที่มีบุญนี้ก็จะดำเนินชีวิตไปในทางเช่นนี้นะ เราสามารถตรวจสอบตัวเราเองนะ เราสามารถสร้างตัวเราให้เป็นผู้มีบุญได้นะคะ ถ้าเราทำเช่นนี้เราไม่จำเป็นจะต้องไปแสวงหาผู้มีบุญที่ไหนเลยนะ ทุกคนสามารถสร้างตัวเองให้เป็นผู้มีบุญได้นะ เมื่อเราอยู่ในทางแห่งมรรคเช่นนี้แล้วนะ เวลาที่เราเสียชีวิตจากโลกนี้ไป เราไม่จำเป็นต้องกลัว ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรเลย เพราะว่าเราเตรียมตัวมาดีนะ ผู้มีบุญย่อมขึ้นที่สูงอย่างแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราจะไปแสวงหาผู้มีบุญ เราต้องรู้ก่อนว่าผู้มีบุญมีลักษณะเช่นไร คนที่มีบุญจะไม่หวั่นไหวกับโลกธรรมแปด ไม่ว่าจะเป็นคำนินทาหรือสรรเสริญ ผู้มีบุญจะทิ้งอารมณ์เหล่านั้น ได้เร็ว และไม่จำเป็นจะต้องไปแก้ต่าง เพื่อให้เขามาเชื่อมั่น หรือนับถือในตนเอง เพราะว่าผู้มีบุญ ที่แท้จริง ไม่ได้อยากเป็นอะไร ไม่ได้ต้องการอะไร ทั้งนั้นนะคะ ดังนั้นการปฏิบัติตัวเพื่อเป็นผู้มีบุญ ต้องมีทาน มีศีล มีภาวนา และดำเนินชีวิต บนทางแห่งมรรคมีองค์แปด ซึ่งทุกอย่างมีองค์ประกอบ ร่วมกันนะ และในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในทุกๆวัน เราต้องสังเกต เรื่องของอกุศลธรรมที่มันเกิดขึ้นในใจทุกวันนะ เพราะมันเป็นนิวรณ์ มันเป็นเครื่องขวางกั้น ไม่ให้จิตเราเจริญสมาธิได้นะ เราฝึกให้ทาน เราฝึกรักษาศีล เราฝึกภาวนา เพื่อให้เรามีสัมมาสมาธิ มีสัมมาสติให้ได้ก่อนนะ เมื่อเรามีสัมมาสมาธิ เรามีสัมมาสติได้แล้ว เราจึงจะเห็นสัมมาทิฏฐิ นะ เมื่อเราเห็นสัมมาทิฏฐินะ เราจะ ดำเนินชีวิต อยู่ในทางที่ถูกที่ควร โดยที่ไม่หลงทาง วันนี้กรรมดีทั้งหมดนี้ขอจงถึงแก่ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ทุกเหล่าบรรดามี สวัสดีค่ะ